สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำคุกกี้เนยสดค่ะ นี่นะคะ หน้าตาคุกกี้เนยสดก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สูตรนี้กรอบเนื้อคุกกี้กรอบและก็หวานกำลังดีค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลอีกได้เลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมที่เราต้องเตรียมได้เลยค่ะ ก็จะมีเนยสดน้ำตาลทรายป่น ไข่ไก่ นมสด แป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู และก็กลิ่นวานิลาค่ะ จากนั้นค่ะเราไปเริ่มต้นการทำได้เลยค่ะ เราจะใช้เนยสดเค็มค่ะ หนึ่ง หนึ่งถ้วยตวงกับอีกหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง ถ้าใครไม่มีเนยสดเค็มก็ใช้เป็นเนยสดจืดได้ค่ะ แนะนำว่าวางไว้ข้างนอกให้เขานิ่มก่อนนะคะ อันนี้ของเรามันยังไม่นิ่มเท่าไหร่ เวลาตีก็จะเป็น ก้อนประมาณนี้ค่ะ ให้เขานิ่มๆนะคะ เขาก็จะเนียนดีเลยค่ะ หลังจากตีเนยไปสักพักแล้วนะคะ เราค่อยใส่น้ำตาลทรายป่นค่ะ สามส่วนสี่ถ้วยตวง อันนี้เป็นน้ำตาลทรายปกติค่ะ แต่ละเราเอาไปปั่นนะคะ ให้เขาเนื้อละเอียดขึ้นค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้เนื้อคุกกี้เวลาบีบเขาเนียนขึ้นค่ะ ถ้าเราใช้น้ำตาลทรายแบบเม็ดนะคะ เวลาบีบคุกกี้ก็จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะคะ เป็นเม็ดของน้ำตาลค่ะ หลังจากเราตีผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะเนียนประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่ไข่ไก่ค่ะ หนึ่งฟอง อันนี้เป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ ตอกลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นค่ะทำการตีส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันค่ะ พอตีส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแบบนี้แล้ว จากนั้นค่ะเราค่อยใส่นมสด สามช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นตีส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราจะ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ สองถ้วยตวงแบบนี้ค่ะ จากนั้นทำการร่อนแป้งให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากเราร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ผงฟูลงไปค่ะ หนึ่งช้อนชา หลังจากใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้ว เราก็ค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันก่อนค่ะ ค่อย ตีอีกรอบนะคะ นี่นะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันประมาณนี้ เราก็จะตีให้เขาผสมเนียนเข้ากันดีเลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อคุกกี้ที่เราตีเขาก็จะมีความเหนียวเหนียวแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เหนียวประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ กระดาษไข เราลองถาดไว้นะคะ จากนั้นค่ะ ทำการบีบลงไปเลยค่ะ หัวบีบอันนี้ มันไม่มีเบอร์บอกนะคะ เราก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเบอร์อะไร แต่ว่าถ้าใครมีหัวบีบแบบไหนก็สามารถบีบได้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวบีบ หนึ่ง เอ็ม หรือ สอง ดี เนี่ยแหละค่ะ เราจำไม่ได้ นี่นะคะ เราก็จะบีบเป็นรูปทรงต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ เราอยากทำรูปแบบไหนเราก็สามารถบีบได้ตามชอบได้เลยนะคะ คุกกี้สูตรนี้ค่ะ พอเราบีบจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไป อบในเตาอบค่ะ อุณหภูมิที่ใช้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ใช้เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ถ้าเป็นหม้ออบลมร้อน อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ อบเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ พอ ยี่สิบ ครบ สิบ ยี่สิบ นาทีแล้ว เราก็ค่อยพลิกกลับด้านอบต่ออีกสักเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุกกี้เนยสดของเราค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบโดยประมาณเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนะคะ